คุณหมอครับคุณหมอครับอะไรเสียงดังทำไมเนี่ยมันเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคนอื่นจะหลับจะนอน
ครับ
ผู้ป่วยจิตเวชทะเลาะกันอย่าไปเรียกคนบ้าไม่ให้เกียรติเรียกผู้ป่วยจิตเวช
อ๋อผู้ป่วยจิตเวช
ผู้ป่วยจิตเวชทะเลาะกันนะครับคุณหมอไปช่วยดูนะครับผมห้ามไม่อยู่แล้วคุณหมอก็เลยไปดูทะเลาะกันนะเอาทะเลาะอะไรกันเนี่ยมันนอนกับผมไม่ได้ครับคุณหมอครับทำไมล่ะผมเป็นนายกครับคุณหมอมันนอนกับผมผมก็อันตรายเลยครับใครจะมาดูแลผมคุณตำรวจก็ต้องมาฟังพระมหาสมปองบรรยายอย่างเงี้ย
อ่า เออ เขาเป็นนายกเหรอ
อย่าไปเชื่อมันครับคุณหมอมันเป็นนายกตัวปลอมผมนี่ตัวจริงครับมึงอะไรตัวปลอมกูตัวจริงมึงอะไรตัวปลอมกูตัวจริง
เถียงกัน
ไม่ได้ไม่ได้มันเหลือห้องเดียวนอนด้วยกันไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอจะหาห้องให้ใหม่สัญญาเลยสัญญาเลยนะ
อ่า
วันนี้นอนด้วยกันก่อนล็อกแก๊กเลย
โอ้โห
ตื่นเช้ามา8 โมงไปเปิดให้คุณหมอก็เลยถามเอาสงบแล้วนี่ตกลงกันได้ได้ยังใครเป็นนายกนี่ผมเป็นนายกครับคุณหมอครับแล้วอีกคนล่ะเป็นเมียนายกครับ
ครับ อ่า อ๋อ
อาตมาจะฉันอาหารต้องฟูดลากเสียงยาวถ้าฟูดปุ๊บกินเท้าทันทีเลยฮะ โอ้มันรายละเอียดเยอะจังเลยภาษาอังกฤษเนี่ยไหนใครไม่เก่งภาษาอังกฤษบ้างยกมือขึ้นอีกครั้ง
โอ้โห
เนี่ยลืมกำพืชตัวเอง
เออ
เกิดมาก็พูดได้เห็นไหมแวแวแวที่ไหนที่ไหนศัพท์ภาษาอังกฤษศัพท์ไหนสะกดแล้วเซ็กซี่ที่สุดโยม
เสร็จ
sex sex แปลว่าเพศพี่จะไปต่างประเทศนี้จะไปต่างประเทศบ้างไหมเนี่ย
ต้องอย่าหลับ
เขาก็จะมี sex male หรือ unmale ก็คือ man หรือ woman นั่นแหละ
อ๋อ
บางคนเห็นเซ็กเขียนเติมเลย
ยังไงครับ
everyday บ้าบอ คุณแข็งแรงเกินไปแล้ว Facebook ขายอะไรโยม Facebook ขายอะไรหลักๆ Facebook ขายอะไรโยม
ขายของทั่วไปอะ
Facebook ขายความรู้สึกโยมโยมเคยไปอ่าน
ยังไงครับ
Facebook เพื่อนไหมวันนี้ฝนตกออกไปไหนไม่ได้รู้สึกเบื่อ เราอ่ะเพิ่งไปตากแดดมารู้สึกร้อน
เออเออ
เพิ่งไปทานข้าวมารู้สึกอิ่ม
ครับ
เพิ่งไปฟังพระเทศมาหลับสบายสบายเป็นตายเลยทีเดียวเชียว
ปกติเราไม่
พูดเสียงโทนเดียวเคลิ้มดีจังเลย
ค่อยหลับ ครับผม
ขายความรู้สึกโยมทุกคนทุกท่าน
โอ้
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel อิติธรรมติอิติปิโสภควาฟังธรรมเทหาภะคะวะโตติดตามช่องใหม่พุทโธพุทโธตาลปุตโตพระมหาสมปองกดติดตามกดแชร์พระมหาสมปองตาลปุตโต Channel เจริญพร
สอบสวนกลางขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ตุดไปคน
เจริญพรสาธุชนทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ดีใจ ที่ได้มีโอกาส
ตรวจไป
เจริญพรสาธุชนทุกคนทุกท่าน จริงๆรูปที่รับต้องรูปที่สองนะเปิดไมค์ไม่ทันต้องขออนุญาตถอด
ครับผม
แมสสักนิดหนึ่งนะท่านน่าจะได้ฟังชัดเจนมากขึ้นเราก็มาติดตอนถอดแมสนี่แหละ ก่อนที่นักมวยจะชกมวยก็ต้องทำยังไงก่อนทุกท่าน
ไหว้คร
ต้องใส่นวมก่อนนะฮะหรือไม่ก็ต้องคาดเชือกถ้าเป็นมวยคาดเชือก
ู
ต้องไหว้ครูก่อนหนึ่งเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์วอร์มร่างกายให้พร้อมแล้วก็เป็นการตรวจสอบเวทีด้วยนะบางทีต่างจังหวัดนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเชือกผูกแน่นหรือเปล่าหรืออันตราย เช่นกันหน้าเราจะฟังธรรมะก็ต้องไหว้พระกันก่อนพูดถึงครูมวยใครเป็นครูมวยคนแรกของประเทศไทยท่าน ขอบคุณในทุกคำตอบที่ถาโถมเข้ามานะปิดหน้ากากปุ๊บมีผลต่อสมองขนาดนั้นเลย
ครับ
Clean and clear มากเลยดูจากหน้าตาแล้ว
คือยังไงครับ
ไม่มีคำตอบใดๆให้เราเลยใบ้ให้ก็แล้วกันนะเจ้าเดือเจ้าเดืออ๋อไม่ยมอ๋อไหม
เริ่มมีอบางท่าน
อ๋อไม่น่าเชื่อเลยอ๋อทันทีเลยปกติไม่มีอ๋อนะเจ้าเดือเนี่ยใครฮะแต่มันยังไม่รู้เลยเจ้าเดือเนี่ย
โอ้
หลังๆอวยยศเป็นขุนหลวงสรศักดิ์นี่อ๋อไหมท่านอ๋อไหม
ครับ ขอบคุณแล้วครับ
สุดท้ายกลายเป็นพระเจ้าเสืออันนี้ต้องอ๋อแล้วนะใครรู้จักพระเจ้าเสือยกมือขึ้นคุณโยม เคยคุยกับพระองค์ไหมฮะ ถือว่าไม่รู้จักนะคนรู้จักกันต้องเคยคุยกันสักประโยคสองประโยคก็ยังดีเหมือนอาจารย์เรนนี่เนี่ยคุยกับทุกพระองค์เลยทีเดียวเชียว้
อ่านหนังสือก็ได้เรียนรู้ก็ได้ โอ ยเชียร์นะคนบ้านเดียวกัน
นะช่องสองพีทีเดียว พระเจ้าเสือเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ของสยามประเทศแต่ข้าราชบริพารก็โด่งดังไม่แพ้กันนั่นก็คือท่านพันท้าย
นรสิงห์
พันท้าย
นรสิงห์
พันท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยื่นไมค์ไปทำไมครับ
ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเลยครับ
ครับ
ช่วยกันร้องนะครับเวลาร้องไม่ทันงับปากไม่ทัน
อ๋อ
นี่เราก็ช่วยกันเทศนะโยมเนี่ย
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
เช่นใส่ใจได้แค่ ใส่มองได้ทั้ง ใส่ใจไอ้นี้ สิพาไปกินแกงหนอ สิพาไปเลี้ยง
โอ้
อันนี้โยมตอบแล้วโยมด่าฮะเนี่ย แม่คำอื่นนี่ดูจิบปากจิบคอพอควายนี่เต็มๆเลยทีเดียว
อืม
ไปดูชีวิตเขาเนาะนักร้องจากสปป.ลาว
ครับ อ๋อ
บ้านก็ธรรมดานะครับย้อนหลังไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วบ้านเราอะ
ของไทยเรา
สมัยแบบอิฐบล็อกไม่ฉาบปูนอ่ะ
ครับ
อีสานเนี่ยก็ไม่แลดปูน <laughs> ไม่แลดปูนไม่ฉาบปูนนะแล้วก็มีผ้าผูกๆนะ
ครับผม
แต่ว่าไมค์เขาดีเครื่องเสียงเขาดีร้องเพลงให้เราฟังโอ้ยใกล้จะ100 ล้านวิวแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
เทคโนโลยีเนี่ยมันง่ายๆเนาะบางทีสถานที่ไม่ต้องสวยมากก็ได้นะบางทีที่บ้านนี่ก็ทำรายการได้แล้ว
ครับผม
ทำรายการอยู่บางทีลูกเข้ามาก็มีบางคน อะไรจะขนาดนั้นทันสมัยจริงๆอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ตรงนี้อาตมาเรียนทั้งปริญญาตรีนะกฎหมายอยากรู้กฎหมายเพิ่มเติมแล้วก็เรียนปริญญาเอกด้วยเห็นท่านจบแล้วแม่กระตุ้นให้ท่านเรียนนะเราไม่ยอมเรียน
อ๋อ ก็
ก็เรียนออนไลน์ก็สามารถที่จะเรียนได้อยู่ที่นี่ก็เรียนได้
ครับ
เดินทางอยู่ก็เรียนได้ เทคโนโลยีนี่ดีจริงนะถ้าเอามาใช้เป็นประโยชน์กลับมาที่พระเจ้าเสือโยม
ใช่ อ๋อมีพักโฆษณาด้วย
ครับผม
ครับผม
จะมีคนโซเชียลมันจะมีเข้ามาเยอะครับเราดูอะไรอยู่เนี่ยเผลอแป๊บเดียวโฆษณาละเผลอแป๊บเดียวเรื่องอื่นแทรกมาละเผลอแป๊บเดียวให้เรากดนั่นกดนี่ละเห็นไหมไลซิกก็ไปไม่ถึงฝันก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นบาเยิร์นมิวนิกลียงอีกโอ้โหลียงลงเป็นยิงเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ่า ครับ อืม อ่า บาเยิร์น ครับผม
อันนี้อาตมาไม่ได้ดูนะอันนี้เจ้าวาดเล่าให้ฟังนะ
มาดูไฮไลท์ตอนเช้าเอา
ครับผมไม่ต้องไปทางตารอครับทุกวันนี้นี่ไฮไลท์ก็สุดยอดมีไฮไลท์สั้นไฮไลท์ยาวด้วย
ครับ
ทันสมัยดีจริงๆเลยทุกคนทุกท่านนะอยากดูวิจารณ์ก็ไปดูบอบู
เออ
ก็จะช้ำใจกับแมนยูนิดนึงก็ว่ากันไปกลับมาที่พระเจ้าเสือกันนะท่านโฆษณานานไปแล้ว
ครับ
จะมีคนลอบปลงพระชนที่คุ้งน้ำตรงโน้น
ไหนอะ
สมมุติเฉยๆครับผม แหมก็เหตุการณ์เป็นร้อยปีใครจะไปจำได้
ครับ
จะไปทูลพระราชาว่าอย่าเสด็จพระองค์ท่านหาได้ไหมหมายกำหนดการพระราชาออกแล้วต้องเสด็จตามนั้น
ครับ
มีเรื่องรับรองเรื่องนี้ครับวัดยานนาวาตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จเลยตอนยังเป็นพระพรหมอยู่พระพรหมคุณาภรณ์ตอนนี้เป็นสมเด็จมหาธีราจารย์
ยังไงฮะ ครับ ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งท่านยังต้องคุมช่างให้สร้างเวทีตอนนั้นยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะในหลวงรัชกาลที่10ตอนนั้น
ครับ
ช่างบอกโอ้ไม่เสร็จแล้วหลวงพ่อตีหนึ่งง่วงนอนแล้วต้องทำให้เสร็จโยมพระองค์ต้องเสด็จตรงนี้หลวงพ่อก็เชิญเสด็จไปที่ตรงอื่นไม่ได้เหรอหมายกำหนดการออกแล้วต้องเสด็จตามนั้นเลย
โอ้ใช่ครับ
อย่างนี้เลยครับทำยังไงดีพันท้ายนรสิงห์ก็เลยคัดท้ายเรือชนกับกิ่งไม้จนท้ายเรือหักกฎมนเทียนบานตอนนั้นใครทำท้ายเรือหักต้อ
ประหาร
งซ่อมนะต้องซ่อมก่อนเพื่อให้ผ่านตรงนั้นไปให้ได้
ไม่ใช่ประหารนะฮะ
เนี่ย แก้วเนี่ยเอาใส่น้ำเปล่าก็เป็นแก้วน้ำเปล่าใส่กาแฟก็เป็นแก้วกาแฟเนี่ยสักหน่อยกาแฟก็จะมาละตอนนี้น้ำเปล่าไงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กาแฟก็มา
ยังไงฮะ อ่า บอกใครฮะ
บอกไม่ได้เป็นพระบอกไปแล้วโยมเอามาเนี่ย อาบัติทุกคำที่กลืนลงไปนะเนี่ย
อ๋อไม่โยมภาวนาแล้วก็
แต่มันก็เป็นอาบัติเล็กน้อยปลงได้แล้วเวลาพระปลงอาบัตินี้เป็นอาบัติเล็กน้อยปลงได้แล้วเวลาพระปลงอาบัตินี้เป็นไบโพล่านะบุคลิกแตกแยกนะ
พระนี่นะ
ตอนจบนับปเนวังกริสามินับปเนวังภาสิสามินับปเนวังจินตยิสามิ
แปลว่า
ผมจะไม่พูดอีกผมจะไม่ทำอาบัติอีกผมจะไม่คิดอีก
แล้ววันต่อมา
ปลงอาบัติอีกแล้ว เมื่อวานเพิ่งพูดไป
และก็พูดประโยคเดิม
นี่เป็นปลาอะไรเนี่ยเป็นปลาทองหรือไงลืมง่ายขนาดนั้น
ไม่มีการย้ำว่าเราจะไปทำผิดพลาดได้
เตือนตัวเองทุกวัน
ครับผม
อาบัติไม่อาบัติก็เตือนตัวเองทุกวัน
อ่าใช่
นะเราจะไปทุบแก้วทิ้งทำไมเราก็ไปล้างทำความสะอาดใส่อะไรไปมันก็เป็นอันนั้น
อ๋อ
จะไปทุบทิ้งเนี่ยลูกเราดื้อจะไปฆ่าลูกทิ้งได้ไงไม่ได้เราก็ใส่สิ่งดีๆเข้าไปทุกคนทุกท่าน
ครับ อืมครับ
ก็เลยจริงๆก็ต้องประหารชีวิตนั่นแหละแต่ว่าพระเจ้าเสือรักเอ็นดูพันท้ายนรสิงห์มาก
ครับ
ก็เหมือนกับฮ่องเต้สนิทกับอุ้ยเสี่ยวป้อมากเคยดูอุ้ยเสี่ยวป้อไหมฮะ โอ้ตรงช่วงนี้อาตมาดูตั้งแต่โควิดเนี่ยอาตมามีเวลาดูอะไรเยอะเลยฮะ
ยอมไปดูหนังจีนเลยนะ
โอ้หนังโมโนนี่วนกันอยู่ 8-9 รอบเรื่องเดียวไม่รู้จะฉายอะไรดี ขอพระองค์อายุยืนหมื่นหมื่นปีต่อหน้าคนเยอะๆแบบนี้พอเข้าไปข้างหลังตรงนั้นแหละ
เป็นไงฮะ
หยอกล้อฮ่องเต้ได้ฮะท่าน
โอ
ดีด้หูฮ่องเต้ยังได้เลยอันนี้อาจจะไม่สนิทขนาดนั้นแต่ก็พระองค์ก็รักมากเลยปั้นรูปปั้นดินเหนียวขึ้นมาแทน
ครับ
จะบั่นคอรูปปั้นดินเหนียว มิได้พระองค์ท่านต้องบั่นคอข้าพุทธเจ้าจริงๆ
โอ้
ใครจะยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษากฎมนเทียนบานขนาดนั้นโยม คนก็เลยไม่ลืมท่านพันท้าย
นรสิงห์
นี่เอาแค่ข้อเดียวกันนะความซื่อสัตย์ข้อเดียวคนยังไม่ลืมท่านพันท้าย
นรสิงห์
ปัจจุบันก็หาดูท่านได้ที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็ตามชั้นอาหารชั้นนำทั่วไปอยู่ใกล้ๆแม่ประนอมแล้วก็ตะโยงนรกแล้วก็สวรรค์ตาแดงมีหมดเลย
ผมว่าไม่น่าใช่นั่นน้ำพริกแล้วครับ
ใครจะแคร์หรือถ้าภาษาวัยรุ่นคือแล้วไงใครแคร์
ครับ โอ้โห
ใครจะแคร์ว่าเราจะอยู่ในกระปุกน้ำพริกอยู่ในกระติกน้ำร้อน
อ๋อ ครับ
หรืออยู่ข้างฝาเหมือนหลายๆท่าน
เออ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าคนไม่ลืมเรา
มีแค่แบบ
ใครไม่อยากให้เพื่อนลืมเรายกมือขึ้นโยม
อ่ะผมด้วยผมด้วยทำไงครับ
ท่านให้ความร่วมมือสักอย่างได้ไหมท่าน ท่าน save ตัวเองมากท่าน
เออ
ระมัดระวังตัวมากเลย
ไม่เหมือนเริ่มระแวงพระแล้วฮะ
โซเชียลไงทุกวันนี้
ครับ
ตำรวจขยับนิดนึงมึงโดนว่าไงบางที ดีก็ดีไปนะก็ช่วยคนก็ดีไปผิดป้ามันก็โอ้โหนั่นเลย
เออ อ๋อมีระแวง
สักนิดแต่ท่านใครไม่อยากให้เพื่อนลืมเรายกมือกันโยม
เออ ยกมือขึ้น
เสียงหน่อยชีวิตเราบางทีมันก็ต้องมีเสียงบ้างท่าน ท่านทำอาชีพนี้ท่านน่าจะรู้ จ้า เอามาอีกทีใครไม่อยากให้เพื่อนลืมเรายกมือขึ้น
ทำไงครับ
ยืมตังค์เพื่อนโยม
มันจะเป็นห่วงเราขึ้น้มา
โอ ยไลน์มาหาตลอดโทรมาเป็นนี่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเครียดทำไม
โอ้ เออ เออ
เห็นไหมมหาสมปองไปเทศเห็นไหมคุณสิทธิชัยลีสวัสดิ์ตระกูลคุณหมูทำเกี่ยวกับบริษัทเหล็กจบปริญญาโทจากอังกฤษ1ปีนี่เรียนกี่ปีปริญญาโท
ผมเรียน2 ปีมาตรฐาน
2 ปีนี่4ปีปริญญาโทธรรมศาสตร์เรียนนานนิดนึงสอบเข้ายากก็เลยเรียนนานหน่อย
ไม่เรียนเยอะขนาดนั้น ครับ
ภาษาลีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าใช้เวลาตั้ง15วันกว่าจะบรรลุอรหันต์ทั้งที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดที่สุดในบรรดาสาวก
เออ
ใช้เวลาตั้ง15วัน
15 วันครับ
พระโมคคัลลานะฉลาดน้อยกว่าแต่มีฤทธิ์มากกว่าใช้เวลาแค่7วันเห็นไหมฮะคนฉลาดต้องใช้เวลาเยอะๆเนี่ย4ปีปริญญาโทพวกโง่ๆนี่จบปี2ปีกันนั้นเลยนะ
เขาก็ส่วนมากก็เป็น2 ปี3 ปีแล้วครับไม่
ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด
ครับ
ที่จริงเราโง่กว่าเขา
ครับ
ก็ว่ากันไปทำยังไงดีก็ ต้องประหารจริงๆฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้เพื่อนลืมหนึ่งก็นี่แหละมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันทุกคนทุกท่านอ้าวพนมมือขึ้น
อ๋อครับ อ๋อนี่ไม่ไหว้พระนะ
อย่างครับ
ครับผม
ตั้งแต่อายุ 42 มีเรื่องให้พูดเยอะ อ้าวก่อนที่นักมวยจะชกมวยไหว้ครูก่อนก่อนที่เราจะฟังธรรมะก็ไหว้พระกันก่อนในยุคที่โลกเปลี่ยนไปใจเราก็อย่า ทุกข์เกินไปกับความเปลี่ยนแปลงว่าพร้อมๆกับอาตมาทั้ง3รูปนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา จะไหว้พระแล้วนะไม่มีใครชูนิ้วชูอะไรใช่ไหม สบายใจอาตมาก็จะช็อตนี้เลยช็อตนี้ช็อตเคารพธงชาติปึ๊บกำลังไหว้พระก็ชอบชูตลอดเลย มาพร้อมกันเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ แม่ยุคจะเปลี่ยนไปยังไงรับศีลห้ากันหน่อยดีไหมท่านยกเลยฮะ
ส่วนมากจะรับศีลกี่ข้อครับ
ตอนเย็นเขาจะฉลองกันอยู่ไงเราเตรียมมาหลายลังแล้วเลยแต่มาก็เลยบอกเอารับศีลสี่ไปก่อนก็ได้โยม
อ๋อ เออ ระแวงข้อสุดท้าย
ก็รับไปทั้ง5ข้อนั่นแหละอันไหนทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็ด่างพร้อยนิดหน่อย
เออ เออ
เสื้อมันดำนิดนึงก็ยังใส่ได้อยู่
ครับ
ศีลห้านะโยมมายังพันเตอาราธนาศีลว่าได้ไหมโยม โอ้ยังไม่ลืมพุทธศาสนานะนี่
ครับ
ชื่นใจชื่นใจตอนแรกเพลงชาติเนี่ยไม่มีพระเลยนะทั้งพระเดินบิณฑบาตพุทธรูปไม่มีนี่
เออ ไม่มีฮะ
เพื่อนผมต้องไปประท้วงอยู่นานเหมือนกันนะ
ครับ
สุดท้ายเขาก็เลยใส่มาก่อนจะร้องเพลงชาติเห็นไหมฮะจะมีพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่อ่างทององค์ใหญ่ๆ
ครับ
ที่เราเอามือเอาหน้าผากไปโดนนิ้วท่านนั่นแหละ ไม่แน่ใจว่านิ้วกลางหรือนิ้วชี้น่าจะนิ้วชี้นิ้วชี้ท่านปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็มีพระเดินบิณฑบาตเดินจงกรมเดินอะไรสักอย่างที่พุทธมณฑล
ใช่ครับ
ก่อนจะขึ้นเพลงชาตินะโยมสังเกตไหมนี่กว่าจะได้มาเนี่ยต้องพอสมควรเลยนะ
อ๋อต้องมาทวงเลยฮะ
แต่ถ้าในเพลงชาติจริงๆเนี่ยไม่มีโยมทุกคนทุกท่านมาขึ้นก่อนเพลงชาตินิดหน่อย
อ๋อ ครับ
เอามือลงก่อนแล้วกัน มายังพันเตว่าได้เนาะแปลออกไหมโยม เนี่ยพูดไปตามธรรมเนียมอีกแล้วเหมือนวันนี้บางท่านก็มาฟังเพราะว่ามีใครสั่งให้มาฟังไหนใครวันนี้ฝืนใจมาฟังเทศคิ้ว ไม่มีนะใครจะกล้ายัก
เออ
แต่ก่อนให้ยกมือนะนี่ให้ยักคิ้วนี่ก็น่าจะนิดนิดเผลอได้เผลอได้
ครับ
พอไม่เต็มใจใจไม่เปิดมันก็แทรกก็ไปยากทุกคนทุกท่านพันเตท่านผู้เจริญยกย่องพระ
อ่า ครับ
พระนี่ชินในการถูกยกย่องนะ
อ๋อ
หลังๆในโลกโซเชียลนะอย่าว่าแต่ตำรวจเลยพระกับตำรวจในชีวิตเหมือนกัน
ทำดีอยู่ตัว
โอ้
ถ้าเกิดทำไม่ดีมาเมื่อไหร่ล่ะ
ย ทำไม่ดีนะถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ยุคก่อนนะหน้า17 18 19 20นะ
นี่คือทำดีนะ
โอ้จะเกิดพระไปข่มขืนจิ้งหรีดสักตัวอะไรเงี้ยนะ
ทำไมท่านหื่นในขนาดนั้นนะ
ลงหน้าหนึ่งหน้าอะไรเงี้ย
จิ้งหรีดก็ไม่เว้นเหรอฮะ
ยกตัวอย่างจิ้งหรีดจะทรมานสัตว์ไหม <laughs> กฎหมายทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
นั่นแหละเหมือนกันตำรวจทำดีคนก็ไม่พูดถึงหรอกโอ้เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อทำไม่ดีปุ๊บ
น้องอาตมาลูกศิษย์ด้วยเป็นน้องด้วยจะมาเล่าเรื่องตำรวจท่านน่ารักมากหลายท่านเลย
ครับ เออ
ช่วยอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ครับ
คนก็ไม่ค่อยเล่าหรอกโยมพอเรื่องไม่ดีเขาก็ชอบเอามา
ครับ
เหมือนกันนั่นแหละยุคนี้โยมทุกคนนะท่านถ้าใจไม่แข็งพอ
ก็
ใจแป้วเลย
อ่า
มาอย่างอันนี้หนึ่งพันเตยกย่องพระอาตมาก็เลยไม่รับงานสวดงานฉันด้วยเหตุนี้
เพราะว่าอะไรนะ
โยมคิดไม่ดีกับพระเยอะตอนเนี้ย
มีจริงเหรอ
แม่คนหนึ่งจะทำร้ายพระพูดกับลูกว่าไงรู้ไหม
ยังไงครับ
ลูกซองอยู่ในลูกลูกซองลูกซองอยู่ในลูกลูกซองแค่ปืนสั้นเนี่ยมันก็ตายแล้ว
ครับผมคิดมาก
ลูกซองนี่สมองเละเลยนะครับ
น่ะคิดมากไปหรือเปล่าฮะ
ตอนแรกผมคิดว่าผมคิดมากวิตกจริตเองหรือเปล่าแต่ตอนกล่าวคำถวายเขาระบุชัดเจนว่าจะทำร้ายผม
ครับ ระบุว่า
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
โอ้โหท่านกำลังเจริญพอดี
ผมเจริญหน่อยไม่ได้หรือไงผมก็ลำบากลำบนมาตั้งนาน
เออจ๋าไม่ต้องใครเนาะ ครับผม
ตอนไปเรียนวันแรกมหาจุฬาปีหนึ่งปริญญาตรี
ครับ
โดนไล่ลงจากรถเมล์ไม่รู้ตัวเลยนะนั่งแล้วพี่เนนเฉลิมชัย
เพราะ เรานั่งฟรีไง
ชัยศึกไปแล้วสมปองลง ถึงมหาจุฬาวัดศรีสุดารามแล้วเหรอพี่ตอนนี้ปิดไปแล้วโยม ถึงแล้วเหรอพี่ยังไม่ถึงเอาแล้วลงทำไมเขาด่าผ่านกระจกไม่เห็นยังไงนะ
เออ
เขาด่าผ่านกระจกพี่ยังรับมือเผื่อผมอีกเลยครับเนี่ย
เขาเป็นคนแบ่งปัน
เขาด่ายังไงพี่ช่วยทบทวนให้ผมหน่อยผมไม่ได้ตั้งใจฟังเลยพี่ไอ้พวกเสือเหลืองบางทีเลือกเสือเหลืองนะ
อ๋ออยากเป็นดอร์ทมุนด์
แฟนลิเวอร์พูลจะแท้ให้เราเป็นดอร์ทมุนด์ก็ได้ ไอ้พวกเสือเหลืองเนี่ยไปอยู่วัดอยู่ว่าเนี่ยเกะกะรถเมล์ตังก็ไม่เสียเดี๋ยวก็อยากจะเสียนะ2.50
ครับ
บาทเองตอนนั้น2
ใช่
บาทยังไม่มี50 สตางค์ด้วยหลังๆเขามีนโยบายขึ้น50 สตางค์
อ๋อ
เสียดายนโยบายไม่เต็มบาท น่าจะขึ้น3 บาทไปเลยดีกว่า2.50 บาทนโยบายไม่เต็มบาท
ถาม คนที่นั่งรถเมล์ประจำหน่อย
ครับ
50 ตังค์ก็กระเทือนนะ
ลงมาเราต้องนั่งแท็กซี่50นะ
อ๋อครับ
โยมยังจะมาถามอีกพระต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอคะก็เนี่ยแท็กซี่เนี่ยถ้าเกิดไปถึงปุ๊บพนมมือรับพรนะโยมก็ถีบตกรถเลยนะโยมนะ เขาก็ไม่ได้บริการเราขนาดนั้นคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนั่งซูบารุมาอีก5 บาทลงที่ โรงพยาบาลศิริราชเนาะศิริราชท่าพระจันทร์
ใช่ครับผม
ลงตรงนั้นนะโยมแล้วก็ข้ามมาท่าพระจันทร์นั่นแหละนั่งรถเมล์ก็ไม่ได้นั่งหรอกโยมต้องยืนรถเมล์เขาถวายมา1 คันพระนิสิตตอนนั้นยังไม่มีโควิดไง100 กว่ารูปอัดกันเป็นปลากระป๋องเลยก็ไปกว่าจะร่ำจะเรียนนั่งก็ไม่ได้นั่งอีกเรือด่วนเจ้าพระยา
ก็ได้ยิน
ยืนเกาะจนเรือเขาเอียง จอดทุกท่าควันแต่ก่อนมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเต็มๆเลยอ่ะหลังๆเขาขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ครับ
ไม่เอาแล้วจอดทุกท่าเรือเนี่ยไม่ไหวเหนื่อยเพลียจะหลับคาเรืออยู่แล้วเนี่ยยืนหลับไปเลยเนี่ยเอา4 ท่าเรือบางโพแล้วก็ข้ามวัดไซทองไปจอดที่พระราม7แล้วเราก็ข้ามสะพานพระราม6มาพอสะพานพระราม7สร้างแล้วก็ขึ้นสะพานพระราม7ตกมาชีตเปียกหมดเลยนะเนี่ยย่ามเยอะเปียกหมดอย่างกับลูกหมาตกน้ำโยม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กว่าจะมีแบบว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาต้อนรับพาเข้าห้องนั้นนี้อะไรต่างๆแม่ก็ต้องใช้เวลาท่าน
ใช่ครับ
เนี่ยก็จะมาฆ่าเราซะแล้ว
อืม
เจริญพรโยม
มันขับถวายทานขับแต่
ไม่ยังพวกเราหรือข้าพเจ้าทั้งหลายยาจามะขอปัญจศีลานิศีลห้าศีลห้าดียังไงทำไมโยมต้องมีศีลห้า
ขอ ยังไงครับ
ไม่โหดร้ายเป็นหลักประกัน
ชีวิตครับ
หลายชีวิตจะไม่ตายโยมคงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ถ้าคนเรามีศีลข้อที่หนึ่ง
ครับผม
เนี่ยตำรวจต้องเหน็ดต้องเหนื่อยตลอดเลย
อ่าใช่
ตรงนู้น อยู่ที่ฟูกนั่นโยม
เออ
นั่นฟูกนั้นมาจากไหนไปอยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
เออ
ไปอยู่หาดใหญ่ขายไปอยู่ชุมพรขายจะนอนและขายฟูกมาจากชุมพรนะโยม จะโยงไปไหนนักหนาเนี่ยจะได้ไหว้พระไหมเนี่ยจะได้รับศีลไหมเนี่ยมันโดนฟูกแสดงว่ายิงจากข้างบนยิงจากบนตำรวจไทยยังไม่เก่งขนาดนี้นะนี่ไม่ได้ใช่ว่ามาแล้วยอนะ
โอ้โห ครับ เออ
ยิงอย่างทะลุท้ายทอยไง
ก็สังเกตวิธี
ผ่านงี้ทะลุท้ายทอยไปโดนฟูก
อ๋อ
ได้เลยอีก10 เดือนอีกอะไรนะอีก10 วันเด็กคนนั้นอยู่มา8 เดือนกับอีก20 วันเนาะ9 เดือนเนาะอีก 10 วันจะได้เกิดมา
ครับ โห
ไม่ได้เกิด ได้เกิดเป็นมนุษย์กี่ชาติโยมโดยประมาณ100 ชาติเกิดเป็นช้างม้าวัวควายกระแตกระต่ายอาสยาม หลายอย่างหลายอย่างไง
ชอบน้องเขากระต่ายอาสยามนะ
แค่ 10 วันจะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้พูดภาษาอังกฤษได้ไง
เออ
ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษยกมือขึ้นโยม
ยังไง
โยมลืมคำพูด เราทุกคนเกิดมาแล้วพูด
อย่าพูดไปเล่นไป
จำได้ไหมที่แปลว่าที่ไหนเกิดมาใหม่ๆแว่แว่ที่ไหนเด็กคนนั้นจะได้มา speak English ตั้งแต่เกิด
ดูสายตาโยม
ว่าโดนพ่อตัวเองแท้ๆ
เออ
กลายเป็นฆาตกรไปซะแล้วยิงใช่ไหมตาย2 ชีวิตเลย
ครับ
นี่ต้องมีศีลข้อแรกนะเธอจะได้เกิดมานะนี่
เออ
ข้อที่2ไม่มือไวหลักประกัน
ทรัพย์สิน
อินเดียผลิตเครื่องจักรขโมยมาตั้งไว้1 วันจะขโมยได้20 คนอังกฤษเคยปกครองอินเดียมาก่อนแต่สุดท้ายอยู่ไม่ได้เพราะอะไร
ทำไมครับ
โอ้โห
ยังไงฮะ
กำระเบิดเลยสิ เอ้าเมืองผู้ดีอังกฤษชอบความสะอาดไง
ครับ
โอ้โหท่านคานธีก็เลยสั่งให้คนอินเดียขับถ่ายทุกที่เลย <laughs> ถ่ายทุกที่เลยนึกภาพเวลาไหมทหารอังกฤษกำลังเดินแถวเดินหน้ากระดาน
แบบผู้ดีด้วยนะ
1 2 1 2เป๊ะโดนกับระเบิด
อ่า
รับไม่ได้ถึงขั้นอยู่ไม่ได้อะต้องกลับประเทศตัวเองเลยอะทุกวันนี้ที่อินเดียถ้าโยมไปก็ยังติดนิสัยนี้อยู่ผู้หญิงจะไปประมาณตี 5มีขันใส่น้ำไปด้วยไม่ได้ล้างหน้านะล้างก้นนั่นแหละ
อ่า ครับ อืม
ผู้ชายนี่แล้วแต่เขาเลย7 โมง 8 โมงโยมจะเห็นอยู่ทุกมุมเลย
ครับ
มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ยังไงฮะ
อาจารย์ดูสิครับน่าเกลียดจังเลยโอ้โหหันหน้ามาทางเราด้วยจะออกแล้วค่ะจะออกแล้ว เราอุตส่าห์ไม่มองแล้วยังจะดึงให้เราไปดู
ยังมี detail บอกเราอีก
โอ้ใช่ใช่โยมน่าเกลียดมากใช่น่าเกลียดจริงๆเขาเลยครับโยมเลยแหละ
ก็บอกรายละเอียดไง
อาตมาอุตส่าห์เมินหน้าไม่ดูแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ครับผม
อนาคอนด้าเลยทีเดียวเชียว นั่นแหละโยมทุกวันนี้ก็ยังติดนิสัยอยู่เลยไม่น่าเชื่อว่าแผนนี้จะได้ผลนะเนี่ย
ครับ
เอาไปตั้งไว้1 วันจับขโมยได้50 คน
โอ้สุดยอดนะ
อเมริกายอมที่ไหนล่ะเอาไปตั้งไว้1 วันจับขโมยได้80 คน
ยอดเยี่ยมมาก
ไทยเราก็เลยสั่งมาใช้บ้างไม่ต้องวันหรอกตั้งไว้ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำเครื่องจับขโมย
100 200แน่นอนครับ
เครื่องหาย
แง่
หายต้องคนทั้งเครื่องเลยทีเดียวเชียวตำรวจก็ต้องมาเหนื่อยกันอีกถ้ามีศีลข้อนี้ก็ไม่ต้องมีคนลักทรัพย์เห็นไหม
อ๋อ ครับผม
ไม่ใจเร็วหลักประกัน นานรถยนต์เรือเมลิเก
ครอบครัว ตำรวจ
ตำรวจ
มีของเขาด้วยนะ
ไว้ใจไม่ได้ ย้ายไปแล้วมีทุกที่เลยนะ ร้ายจริงนะเราร้ายจริงนะเราพระเจ้าชายแห่งเมืองทรอย
เออ
เป็นคนปฏิสัมพันธ์ดีเจ้าชู้ไม่ใช่ได้ใส่พี่ถ้าน้องหน้าตาดีน้องจะเข้าใจ
แน่
เดี๋ยวมีคาถาป้องกันการอกหักให้เอาไว้ตอนในรายการดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
อ้าว
ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเป็นหลักประกัน
สังคม
นี่สังคมเราจะสงบสุขถ้าไม่พูดจาอะไรกันเนาะ
เราพูดสไลด์กันด้วยวาจาเนี่ยนะ
น่ากลัวเยอะแยะมากมายเหลือเกินทุกคนทุกท่านสุดท้ายไม่หมดสติเพราะฤทธิ์
ครับ แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เป็นหลักประกัน
สุขภาพครับ
เนี่ยเข้าพรรษาก็ได้พักตับเห็นไหมที่ตับไปบวชอะตับไปบวชอะ
งดเหล้างดเหล้าภาษาทำไมฮะ
สสสเขารณรงค์ไง
อ่า
ตับไปบวชพอออกพรรษาก็ตับนี่แบบโอ้โห
โอ้
สดใสเลยนะใครไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่แล้วยกมือขึ้นโยม ใครไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เลยยกมือขึ้นสูงสูงสูงสิตำรวจทำไมยกมือแค่นี้เองนั่งหลังกักกักนั่นน
ดูแล้ว
สูงสูงใครไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่แล้วสูงสูง
มั่นใจมั่นใจ
โยม เนี่ยนะ
เอาผมเลยชื่นชมโยม
โยมดีเกินไปแล้ว
เอาก็ดีแล้ว
คนดีเกินไปตายไวมาก
พูดไปเล่น
โยมไม่เคยดูโหนกระแสแต่เช้าเหรอวันอาทิตย์ 6:50 ถึง 7:20 พระมหาสมปองตาลปุตโต
รายการ เอ้า
หนุ่มกรรชัยแล้วก็ทนายสงกรานต์
โอ้โหเล่นตัวเองขึ้นก่อนเลยนะ
ต้องไปดูเลยท่านต้องไปดูผมกดดันไงสคริปต์เขาเอาชื่อพี่หนุ่มขึ้นก่อนพี่สงกรานต์แล้วเอาชื่อผมไว้ตอนท้ายทำไมไม่ให้เกียรติพระก่อน
เขาก็ไล่จากโยมมา
คนดีตายไวมากฮะ
ขอตัวอย่างครับ
ผัวฉันเป็นคนดีเป็นตำรวจด้วยเงินเดือนออกมาก็มาให้ลูกให้เมียไม่กระเด็นไปไหนสักบาท
เออ โอ้น่ารักน่ารัก
มีศีลห้าครบถ้วนตามที่พระให้มา
โอ้ โอ้โห
พระข้าผัว
ตายแล้ว
คนดีตายไวมากโยม
โอ้
อีกคนหนึ่งลูกฉันเป็นคนดีไม่เคยบูลลี่เพื่อนในโรงเรียน
อะไรบุรี
รู้จักบูลลี่ใช่ไหมฮะรังแกคนที่อ่อนแอกว่าสามารถเกิดขึ้นในโรงเรียนหลังๆลามมาถึงข้างนอกแล้วแต่ก่อนนี้เฉพาะในโรงเรียนนะกลับบ้านมาช่วยแม่ขายของไม่เคยเกเรรังแกใครฆ่าลูกยันนะวะ
ครับ อ่า ครับ คนดีตายครับ
คนดีตายไวมากโยมอย่าเป็นคนดีเกินไป
แล้วจะเป็นไงครับ
เย็นนี้กลับไปขึ้น status เฟซบุ๊กเลย
ยังไงฮะ
ผมเป็นคนเทาๆวัดก็เข้าเหล้าก็ดื่มอย่างเงี้ยอยู่ยาวอยู่ยาว
อย่ายุสิ
จริงจริง ยังไปดูเลยไปเช็ค
แล้วโยมเชื่อท่านจริงอะเนี่ยโอ้คนดีก็ตายเป็นข่าวเสียดายไง
เห็นไหม สุดยอดเลยคนดีเนี่ยใครช่วงนี้คนดีใครเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยวันเกิดเป่าเค้กเสร็จ
ครับ ยังไงฮะ
300,000 บาท มอบกุญแจบ้านเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
โอ้ไม่ธรรมดาตอนนี้มีทัวร์เลยนะ
ครับ
ถ้ากางเต็นท์นอนหน้าบ้านลุงพล 1,900 แต่ถ้าเกิดนอนรีสอร์ท 3,500 อะไรเนี่ย
ผมอยากถามข่าวนี้
โอ้โหนี่ถ้าพลิกมาต้อง เอาแค่นี้พอเจริญพร เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปีน่าจะเป็นซีรีส์
โอ้โห
อย่าพลิกแล้วกันอย่าพลิกแล้วกันเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เอ้ยแอร์เอ้ย หรือกันละนาว
ไม่ต้อง
หวังว่าจะไม่พลิกแล้วกัน
นี่
ไป
ตามข่าวเลยเหรอ
รับศีลกันเถอะ
ครับ
ลัคนัตถายะเพื่อรักษาขีดเส้นใต้2เส้นกึกกึกแปลว่าเพื่อรักษา
อ๋อรับสิทธิ์ต้องรักษา
อย่ารับศีลแบบโปรชัวร์บ้านคอนโดรับแบบอยากให้คนที่เขาแจกไปพักผ่อนเร็วๆไง
ยังไงครับ อ่า
อยากให้เขามิลลี่อยากเขามิลลี่ไง
อ่า
รู้จักมิลลี่ไหมมิลลี่มิลลี่ไม่ใช่มิลลี่มิลลี่พักก่อนให้เธอไปพักก่อนไปตอนย้อนนั่นน่ะ
อ๋อพักก่อน
แล้วก็ไปทิ้งถังขยะ
อ๋อรับ
นี่เขารับตามประเพณี
เออ
ต้องรักษาศีลศีลถึงจะรักษาเรา
ครับ
วิสุงวิสุงอันนี้เด็กอนุบาลประถมชอบเวลาอาราธนาศีลมายังพันเตวิชุงวิชุง
มีคำแปลว่า
แกล้งพระเด็กอะ
คือ
กระแทกเสียงให้เราตกใจไงถ้าพระยังไม่นิ่งพอเราตกใจเด็กเนี่ยแสดงว่าธรรมะไม่เท่าไหร่นะพระในสติยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแปลว่าแยกกันแยกกันเป็นข้อข้อวิสุงแปลว่าแยกกัน
ครับ โห
ศีล5ข้อผิด1ข้อเหลือกี่ข้อโยม
ก็จะเหลือสี่ข้อ
ผิด2ข้อเหลือกี่ข้อ
สามข้อ
ตอนนี้ช่วงนี้ต้องแบบนี้ไปก่อน
เอามีเยอะแบบนี้นะครับ
อันตรายอันตรายอะไรเดี๋ยวตำรวจก็ต้องทำงานวุ่นวายอีก
เออ
บางคนก็ถามเลยอย่าชู3นิ้วเด็กสวนเลยอ่ะ
ส่วนว่า
จะให้ชูนิ้วเดียวเหรอคะ
เรานิ้วไหนอ่ะ
แต่มันเลือกนิ้วดีก็ดีไป
เออ
เนี่ยก็ to be number one เลยอ่ะนิ้วนางก็แต่งงานนิ้วก้อยก็แบบว่าคืนดีกัน
เอา งัดไปคือดีเออ
นิ้วกลางมาได้งานเข้าเลยนะเนี่ย อันตรายเหลือเกินทุกคนทุกท่านถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้นี้
เออเหลือสามข้อเหลือสามข้อ
นะผิด4ข้อเหลือกี่ข้อ
ข้อเดียว
1ข้อผิดหมดเลย
ไม่เหลือสักข้อ
จะรับไปทำไมเห็นไหม
อ๋อต้องรับไปเพื่อรักษาใช่ไหมครับ
ถูกต้องโยม ขอครั้งเดียวเราให้ไหมครับ
ไม่ให้อาจจะตามประเพณีเฉย
ขอ2ครั้งทุติยมปีให้ไหมครับ
อาจจะเพราะความเกรงใจพระ
งั้นผมไม่เอาละผมไปทำงานแล้ว
ยืนยันหน่อยสิ
ตติยมปีแม้ครั้งที่3ขอครั้งที่3พระให้ไหมครับ
ถ้าเกิดขอสามครั้งแสดงว่ามั่นใจมั่นคงแน่วแน่แล้ว
โอ้แสดงว่าทุกครั้งในโซเชียลในที่เขาบอกคุณยืนยันที่จะลบข้อมูลไหม
เออ
คุณยืนยันหลังจากคุณเฟซไลฟ์ไปแล้วที่ว่าจ่าย500นั้นซาบานเลยซาบานเนี่ย15เลย
เออ เออ
ไม่ได้จ่าย500แต่งานในได้หมื่นเนี่ยไม่มีจ่าย500อย่างแน่นอนนี่โนล่าโนล่าเลยซิดโนล่าเลย
เออ
ขอให้15เลยโอ้ตอนนี้คดีเพียบเลยทีเดียว
เออเอาละเขาขอโทษแล้ว
ก็ว่ากันไปงั้นจะไปสาบานมั่วเกินไปนะโยมนะ อ้าว3 ครั้งแล้วกันนะครับพระอาจารย์แล้วก็มอบให้กับโยมมายังพันเตพนมมือพร้อมกันอันนี้นิดนึงดูว่าคุณโยมมีคุณสมบัติที่จะรับศีลไหม
มายังพันเตครับ สายตาโยมต้องตรงนะ
สมมติที่นี่มีโต๊ะหมู่โยมธูปกับเทียน เราจะจุดอะไรก่อนโยมธูปกับเทียนสักวันหนึ่งเผื่อโยมได้เป็นประธานเป็นประธานจุดผิดเสียฟอร์มเลยนะ ธูปกับเทียนจุดอะไรก่อนโยมใครคิดว่าจุดธูปก่อนยกมือขึ้นใครคิดว่าจุดเทียนก่อนยกมือขึ้น นี่ผิดกันทั้งกลมเลยนะทั้งเกาะที่นี่เป็นอะไรฮะ
ไม่ถูกเหรอจุดเทียนก่อน
ต้อง จุดไฟแช็กก่อนเจริญพร เทียนก่อนเทียนก่อนเทียนเล่มซ้ายมือหรือขวามือเรานึกภาพเอามือเราเป็นเกณฑ์นะโต๊ะหมู่นะซ้ายหรือขวา
ซ้ายมือเรา
ซ้ายมือเราซ้ายมือบูชาอะไรมีให้เลือกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีให้เลือกโยม ใครคิดว่าเป็นพระพุทธยกมือขึ้น ต้องเลือกสักอย่างนะอย่าเซฟเกินไปนะ พระธรรมยกมือขึ้น แม่ยังไม่ยกพระสงฆ์พระสงฆ์ หมดแล้วโยมโยมไม่มีอะไรเลือกแล้ว
โยมตอบข้ององู
หนึ่งพระ
ถูกทุกข้อ
ไม่ใช่ดิหนึ่งพระธรรมแสดงว่าพระธรรมมีมาก่อนพุทธเจ้า
อ๋อซ้ายมือพระธรรม
ใบไม้ในกำมือกับใบไม้ในป่าในมากกว่ากัน
ครับ
ใบไม้ในป่าธรรมะมีมาก่อนแล้วพุทธเจ้ามาค้นพบค้นเจอเหมือนสัตว์บางชนิดมีมาตั้งนานแล้วบอกพึ่งค้นพบค้นเจอเขามีมานานแล้ว
อ๋อ
สองพระอะไรโยมมีพระธรรมก็ต้องมีพระ เทียนแล้วเป็นสองบูชาพระ พระสงฆ์เป็นคำตอบที่ผิดอีกเช่นเดียวกันโยมตอบผิดบ่อยนะเนี่ย
พระธรรมกับพระ
ผิดบ่อยเป็นครูนะโยม ผิดบ่อยๆนี่เป็นภารโรงนะโยมนะ ต้องไปทำงานให้ครูอีกทีหนึ่งพระวินัย
อ๋อที่คู่กันนี่นะ
พระธรรมคำสอนพระวินัยคำสั่ง
คำสั่ง
สองอย่างนี้ถือว่าเป็นศาสดาแทนพุทธเจ้าไม่เอาคนแทนเดี๋ยวไม่พอใจมาประท้วงกันอีก
อ๋อ พระธรรมวินัยอ๋อ
ว่ากันไปจะให้พระท่านพระกัสสปะไหมเพราะพรรษาใกล้เคียงพุทธเจ้าไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นทะเลาะกันอีก
อ๋อ
เอาพระธรรมพระวินัยเอาระบบแทนดีกว่า
ครับผม
อย่าไปยึดติดตัวบุคคลโยม เห็นไหมวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ยังไงครับ
ตอนหลวงพ่ออยู่วันเกิดวัน happy birthday ท่านได้ไหมศาลา10 ไร่ศาลา12 ไร่ศาลากว้าง10 ไร่โยม
ฮะ
ไม่มีที่จะยืนจะนั่งเลยแน่นมากเลยไม่มีโควิดเลยพอตอนหลวงพ่อไม่อยู่เป็นไงโยมไปอบรม500
ตอนหลวงพ่ออยู่
คนกระแจ๊ะเดียวโยม
โอสาระกว้างมาก
ศาลาใหญ่มากใช่ไหมพระต้องขับรถเลยทีเดียวเชียวตอนนี้กฎหมายออกมาแล้วถ้าพระไปขับรถชนคนตายก็ติดคุกมันโยมเลยนะ
คือ จริงๆพระก็ไม่ควรขับรถนะ
พระก็ไม่ควรหรอกแต่บางทีต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อ
ลูกศิษย์ผมบอกบางทีมันจำเป็นมา3 วันโชเฟอร์ถูกเมียโทรตามไง
อ๋อมัคคทายกไม่อยู่
โชเฟอร์ถูกเมียโทรตามไงพระก็ขับเองเนี่ยพอไปชนคนตายก็เป็นปัญหาคนตำรวจก็ต้องไปจับอีกตอนนี้เขาก็ติดคุกเลย
งั้นพระก็สอบใบขับขี่จะได้ขับเก่ง
สอบขับขี่ก็ไม่ได้อีกพระสอบใบขับขี่ไม่ได้
อ๋อ
สอบจะสอบก็ต้องสึกไปสอบก่อนพอสอบปุ๊บบวชก็ใช้ไม่ได้อีก
นะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เนี่ยลุ้นน่าดูเลย
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ